เหงื่อใครออกตามใบหน้าเยอะเนี่ยใช้ทิชชู่เปียกซับก็ดีนะเนี่ยแกะฝาปิดแบบนี้แล้วก็ดึง ตัวติดตรงนี้ออกนะทีนึง เขาก็จะกัน เนี่ยให้ความชื้นมันอยู่ข้างใน แล้วก็ดึงออกมาใช้เช็ดหน้าเช็ดมือได้เลย เนี่ย ดึงออกมาใช้ได้เลยถ้ามันเกินก็ใส่ออกไปข้างใน แล้วก็ปิดกลับเหมือนเดิมนะ แต่ปิดด้วยจะได้ความชื้นไม่ออกก็ใช้เช็ดหน้าเช็ดมือกันได้ ของเขามันจะเป็นแบบ gentle นะ อ่อนโยน Gentle Baby White เนี่ยยี่ห้อ Poomsoft สีม่วง เช็ดมือเช็ดหน้าได้เลย ก็ตัวนี้เนี่ยหนึ่งซองจะได้หนึ่งร้อยแผ่น กลิ่นลาเวนเดอร์นะ ลาเวนเดอร์ หอมนิดๆกดสั่งข้างล่างตรงนี้ได้เลยก่อนที่ของจะหมด